หายเทคโนโลยี
ถั่วต้ม
อืมอืมค่ะ
เอาเลยไหม มิวล่ะ
เมื่อกี้มานั่ง
มิวสิกดาวค่ะ จะได้ของผู้ใดนะคะ
มิวเก้าอี้
เอา number one ลงก่อน
อันนี้ไอ้ปลั๊กไฟอันนี้ไม่มีที่
เดี๋ยวมิวนั่ง
first one
ปิดเหรอ
มีมีเธอหาที่ปิดหาผ้าหาอะไรก็ได้
โอเค
พอแล้ว
น้ำค้างใช่ไหมไฟที่ช็อต
ใส่ใต้เก้าอี้
มิวมานั่งนี่
นี่
ใส่ใต้เก้าอี้แล้ว
เออ
อ๋อได้ได้ได้
อะไรนะ
เชิญค่ะอ่ะ คุณตาประเดิมค่ะ
กดสีขาว
กดตัวสีขาว
อ่ะหันหน้ามาโชว์ค่ะตรึดใครจะเป็นผู้โชคดีท่านแรก
ได้ของใครใช่ไหม
ได้แก่
ตัวตึงเกซี
ตัวตึง KFC
ได้ของมิวกี้
อ่ะลบรีมูฟได้เลยลูกรีมูฟได้เลย
อืม
อ่ะ
อ้าวตัวตึงของงานเลยนี่หว่า
เอาของให้ตา ตัวตึงตัวตึง
อ้าวหอไม่ธรรมดาเลย
อ่ะตัวตึงอันไหน
เอาแล้วของหนูอันไหนนะ
ไม่รู้ของหนูเลยเว้ย
โอ้ยไหนอ่ะ
ชิตาน
ตัวตัว
นี
เออ เอ่อ โอ้ยรวยสุดเลย
อ่ะ
สุดยอดอ่ะ
เออ
มอบ
เคเอา
สุดเลย
สุดยอดอ่ะ
พิธีรับ
เต้น
อ่
มอบ
ได้ไหม
แล้วเดเชียอยู่
า
พิธี
เต้นได้เดเชียปั๊บอยู่แล้ว
เออ
อ่าอ่าโชว์ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ หนูยังไม่รู้เลย
อ๋อต้องโชว์ถุงเท้าด้วย
นี่
โอเค โอเค
โอเคค่ะ
แก้หนาวแก้หนาวถุงเท้าหนึ่งคู่
อ่าแล้วค่ะ
เอาตัวตึงจับค่ะ
อ่า
อ่ะหันมาด้วยค่ะถอยหลัง
ขอดูด้วยค่ะ ขอดูคนด้วยค่ะ
โอ้เอาแรนดอมมาเนี่ย
ตึ๊ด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 
ไม่ธรรมดาล่ะ
ตึ๊ด
อืม
ตึ๊ด
ตาแพรเทพสุด
ตามแพเชิญค่ะตามแพเชิญค่ะอันไหนของพ่อให้พ่อด้วย
โอ้ได้ใส่ชื่อ
มาแพรมอบให้ใคร
เออ
มอบให้ลูกสาว
มาให้ลูกสาว
โอ้ เอาแล้วธุรกิจครอบครัวมาอีกแล้ว
งานเข้าแล้ว
หนูเป็นคนเลือก
งานเข้าแล้ว
งานเข้าอีกแล้ว
อ้าวหนูอยากได้พอดี
หนูอยากได้หนูให้เจ้าของ
อืม
ให้ไอ้อ้วนนอน
เออ
เป้าหมายคือไม่ให้แมวนอนได้
เออเดี๋ยวก็ไปให้อีกรวยรวยนอนอีก
เออ อ่า
ไอ้ส้ม
โอเคค่ะวิวีอยู่
โอ้ยเรื่องของมันเถอะ
โอเคไป
อ่า เชิญค่ะ
ต่อไป
อ่าเบรกไหมคะ ไม่เบรกใช่ไหม
ไปเลยยาวไปยาวไ
ไม่ต้องไม่
อ่า อย่าไปอย่าไป
ป
หนึ่งสอง
อ้าวให้ที่ประชุม
เอาไหนแล้วโตตูแก
สาม
ดู
นั่นน่ะสิไม่มาแป๊ะแป๊ะให้ฉันเลย
หนูจะได้ของเออ
มาจัดการกันเอา
แล้วไปตัด
อ้าว
เป็นคือกัน
เด็กชายปุ๊บ ปั๊บเหรอ
เด็กชายตุ๊กตา
ตุ๊บตับ
มาเร็วเร็ว
อะไร
อ้าว
อ่าตุ๊บตับ
ตุ๊กตา
ปั๊บปั๊บมันไหน
มา
ป้าวันนั้นนะลูก
ตับอันไหน
หมอนแดงอะคริสต์มาสอะ
ไปไหนมาให้ลุงเร็ว
จบ
อันไหนของหนู
ให้ลุงแพรหน่อย
ขอปอกใส่ซิ่งและ
หมวกเหรอ
ไม่หมอน
อ้าวหมอนสีแดงนั่นแหละอ่า
อันไหนมอบสีแดงอ่
เอามามามานี่
ใช่
มานี่มอบมอบ
า
เอามอบให้
มาทางนี้ลูก
มอบไป
มอบให้คุณลุง
เออ หันมาทางนี้
มอบให้
หันมาหาลุง
แม่
ลุงลูกมอบให้ลุง
มาให้ลุงลูกลุงได้ของหนู
หันมาหาลุงหันมาทางนี้เอามอบให้ลุง แล้วหนูหันไปทางนู้น
หันมา
ดู
หันมา
ทาง
กล้องด้วยดูกล้องด้วย
ทาง อ่า
จับด้วยเออเอาเอา
จับสองมือ
ยก
อ่าสอง
จับสองมือ
แบบไหน
นิ้วโอเค
โอเค
โอเคแบบไหน อ่าโอเค
นั่นแหละ
โอเคครับ
thank you
อ่ะหมุนหมุน
อ่า
กดกด
หนึ่งสองสาม
สีขาวขาวๆ
กดตรงนี้
สี่ละ
เอาแล้ว เอาแล้วลุ้นอีกแล้วลุ้นอีกแล้ว
ตึ๊ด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 
นาเดแน่เลยวะนาเดรออยู่
ตึ๊ด
ฟ้าหวังเหรอ ไม่
สีเหลือง
อ้าว
ได้ใคร เดี๋ยวเราขึ้น
ของนัทเต้
อ้วนกลมตรงไหน
อ้าว ไหน
อ่านด้วย อ่านด้วย อ่านด้วยเออ
อ้วนกลมต้มไก่ต้มไก่
อ้วนกลม
เออ
เออต้มไก่ไหน
โอ้เรียบร้อย
อ้วนดมต้มไก่มอบอะไรให้ลูกชาย
เหมือนจะเข้าล็อกไปหมดนะตอนนี้
ไปนู่น
อะไรมันจะเข้าล็อกดีเถอะวะ
มาตรงนี้ลูก
เออ มันจะเข้าล็อกไปหมดแล้วนะ
นี่ทางนี้
เอาพอก่อนไหมเบรกก่อน
อืม
อ่าอ่าเบรก
ไม่เบรกยาวไปยาวไป
อ่า อ่ายาวก็ยาว
เอาเอาเอายาวยาวไป
ไหนจบเกม
เออ หันไปทาง หันทางหน้าหาป้าดู
มาทางนี้ลูก เออ โอเค
เออ เออ
โอ้โห
ไป
โคตรตึงเลยตัวนี้
เอา
ยอดอ่ะ
ตัวเล็กมันเข้าท่า
วานเดือนปี
อืม
ได้ยินเสียงเพลงยึกยึกยึก
โอ้โหนาเดเชียไม่ผิดหวังเลย
ไปนางฟ้าเมืองนนท์จ้า
ยอด
นี่มาเมืองนนท์
ฉันว่า
นางฟ้า
ฉันว่าเธอฉันไม่ให้เธอเลือกหรอก อันนี้เธอ
โอ้ย
ไอโฟน อันนี้ไม่ใช่หรอ
นางฟ้าเมืองนนท์เนอะ
เอาอย่าหันตูดสิคะ
เคสโทรศัพท์
อ่ะโอเค
เคสโทรศัพท์
คืออะไร แป๊บนี้
ไม่น้ำหอมก็บลูทูธอ่ะ
แป๊บ
อ้าวปาหาหน้าดูกล้องหน่อย
นะเริ่ม
เออมานั่งได้เลยลูกกินเสร็จ
พ่อแบงค์ แต่มันเบาอ่ะ ตังค์หรือเปล่า
เคค่ะวีว
ได้อันีไหนอ่ะ ได้อะไรเดี๋ยวมาแกะกันค่ะ
เอา
เดี๋ยวเปลี่ยน
เอาแกะด้วยกัน
อ้าวของใครของมาที่ห้ามเปลี่ยนดิ
แม่รู้แล้วอะไร
เอา
ได้ไหม
ขอนาดี
น่าจะหุ่น
จาน
อ่านว่าอะไร
ถ้าถ้าถ้าเดเปลี่ยนเปลี่ยนไมค์กดไมค์
อาจารย์
อาจารย์หน่วย
อายก
โอ้โห
อายกเลิกไหม
กดไมค์กดไมค์
ยกเลิก
อะไร
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เอาตาม step เลยเพราะว่ารู้สึกว่ารอบนี้มันจะเป็นแบบนี้
เอาตามสเต็ป
เออเออใช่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 
เอาไป
จริงๆเล่นให้มันเป็นตาม step เลย
โอเคโอเคโอเค
อ้าว ก็ไหนอยากได้ไม่ใช่เหรอ
หนูว่าจะได้ของแม่เหรอหนู
เอาเงินทองไม่รู้อะไรที่อาจยายซื้อขนมยายโอเค
มาทำไม่รู้อะไรมาทำไม่รู้
รู้สึกว่าปีนี้มันจะเป็นแบบ
ได้เลย
ล็อกสเปคอะ เออมันเป็นแบบนี้เลยอ๋อนี่นี่ได้
เปลี่ยนมาโอเคครับ
นี่อ่าแปลก
เออ
ขายาย
อ่ะโอโอวีวีค่ะ
เออ
อ่าเชิญจับค่ะจับ
กดกดกดตอนพี่
ฮะ
ค่ะ
มีนได้ตาก็ยายนี่แหละพี่มีนกดไปยัง
นี่ลูก
ไปเลย
แปลกดีว่ะ
มีนยังไม่ได้
เอาไม่ได้เงินว่ะ
รอบนี้แปลก
แบบ
ยังไม่ได้
รอบนี้แปลกก็ยังไง
ใครเราว่าได้เงินไหม
ไม่มีใคร
สอหวัง
สองหวังคุณแม่ค่ะ
นั่นไงดูดิ
นั่นเห็นไหม เห็นไหม
อะไรวะ
แปลกจริงๆก็ยังวะ
แกล็อกไว้เหรอ
ปี
รอบนี้แปลกก็ยังวะ
ธุรกิจในครอบครัว
นั่นดิเอาอันนี้ก็ได้กันเอา
ไม่มี
แปลก
ใครล็อกเลยนะเนี่ย
แกะสิ
คิดอยู่ไอ้แปลกเลยรอบนี้
มามามาพี่ให้เด็กโอ้ยในกระติกเขาท่าเว้ย
โอ้
ดูดิ ไม่เคยพลาดเลย
โอเค
อ่า เด็กกับแม่เด็กกับกู
แม่ แม่แม่หน้าของหนูแน่เลย
เออ
แล้วหนูอะไรล่ะ ยังไม่ได้เลย
นี่ขนาดแรนดอมยังเจอนะ
เออ ยายก็ยังไม่ออกเลย
เออ เก็บเข้ากูก่อน
ที่ตั้งโทรศัพท์
โอ้จังคือจังเหมาะ
นัก
นัก
เลง
นักขับมือทอง
นักขับมือทอง
อ๋อหน้ากากมือทองเหรอ
นักขับมือทอ
กำลังมองหากำลังมองหา
อันนี้แหละ
ง นักขับมือทองไหนตาได้อะไรมอบ
ไม่ได้อะไร
มอบอะไรเราของตา
นักขับมือทอง
ตามอบไปซะที่
เออ
ธุรกิจครอบครัว
มาแม่แกะอีก
ถือให้หน่อยหนึ่ง
สีอะไร
ว่าให้ทุกคนอะไร
สอง
หรืออยากเอาอันนั้นล่ะ
สาม
สามพอแล้ว
สามพอแล้ว
หลานสาวบอกสามพอแล้ว
อ้าว
เอาขวัญถุง
คุณค่ะ
โอเค
โอ๊ย
ร่ำรวยร่ำรวยปีนี้ละ
อะไรอ่ะ
รวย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 
รวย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 
อยากได้บ้าง แต่ตาได้ไปแล้วนี่
อยากได้บ้าง
และตามไปแล้วก็คุณยายค่ะ
หมดแล้วเหรอ
ยายประเดิมค่ะ
แต่ยายก็ต้องแลกกับหนูเนี่ยมันเหลือแค่ยายกับ
เอากด
อ่า
เอาแลกกันเลยก็เหลือสองคนใช่ไหม
เออใครจะได้
กดตรงไหน
เอาทำอันนั้นเป็นอันนั้นให้หน่อย
ตรงกลางนี่เหรอ
ลัคกี้ดอ
อืม
อ่ะเดี๋ยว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 เอาเพิ่มอีกหนึ่งอัน
หนึ่งชิ้น ลัคกี้หมายถึงอันสุดท้ายเพื่อให้คนสุดท้าย
คืออะไร จ้า
ให้
ก็
อ้าวไม่ให้
หมายทุกคนเนี่ยแล้วก็
ไม่ ให้
อ๋อ
แลก
ทุกคนแล้วก็ได้ชิ้นเดียว
อ๋ออ๋อเพิ่มอีกคนอ่ะอ่ะเอาให้จบหนึ่งก่อน แล้วก็วงรอบอีกหนึ่งอัน
หมายความว่าไงไม่เข้าใจ
แล้วก็ทำวงรอบอีกหนึ่งแล้วให้คุณตาเป็นคนจิ้มว่าใครจะได้
เออเอาเล่นไปก่อนเล่นไป
เออว่ะ
มันมีรวมคนสุดท้าย
เออ มันมีอันนึงเออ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 ปั๊บปั๊บ
พิเศษ
หกหกหก
หมด
อะไรลูก
น้ำหก ตัวตึงพี่เว้ย
ตัวตึงตัวตึง
ตัวตึง
ยืนเต้นอยู่ลานข้าอ่างเลยลูกไป
ตัวตึงปีใหม่เลยคนนี้
แหม
สุดยอดอ่ะ
มันก็ต้องได้ของหนูดิ
เออนั่นแหละ
สถาปัตย์สายซิ่ง
สบาปัสสานใส่มาไปเลยค่ะ
อ้าว อ๋อเด็กขาปัดนี่นะ
แล้วเด็กถาปัดเนี่ยมันธรรมดาเหรอ
เออ โอเค
น่ารักมาก
เอาแลกกันค่ะยังไงก็แลกกันค่ะเอา
ถาปัดสายซิ่ง
อืม
เยอะลูกไปเอามอบให้คุณยายก็ลูกก้ม
ถาปัดสายคอนเสิร์ต
หนูอยากได้
อ่าให้คุณยายให้ดิ
อยากได้เองเหรอ
คุณยายเป็นเงินไม่ใช่อันนั้น
อ้าวอ้าว
อยากเป็นเงิน
คุณยายเป็นเงินลูก
อ้าว
อันนั้นเป็นของแถมคนที่ลัคกี้
ๆว่าเราลืม
โอ้โหรับทรัพย์อีกแล้วตายไปแล้ว
ได้เลยใช่ไหม
นี
ใครรับท่รัพย์อีกแล้ว
เอ้ยมันรับทรัพย์จริงๆเว้ยพวกนี้
นี่
ปีที่แล้วหนูก็ได้
ปีที่แล้วแกก็ได้ใช่ป่ะ
อะไรวะ
เดี๋ยวอันนี้อันสุดท้ายถามผู้โชคดี
รับทรัพย์อีกแล้ว
อ้าว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช้เงินประหยัดประหยัดนะลูกนะใช่ค่ะได้
เออ นี่แหละสำคัญ
ใช่หมดนะลูก เดี๋ยวเขาว่าใช้ไม่เป็นนะ
ไอ้ต้องใช้ด้วยนะ
มันลบไปแล้วไง
เอาเหรอ
มันเหมือนตะกร้า
จำชื่อไม่ได้แล้วว่ะ
เอาไปใส่อะไร
เราชื่อด้วยเหรอจะได้ไม่ต้องพิมพ์นาน
ใส่นั่นไงแม่ถุงเท้าผ้าเสื้อชั้นในอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อ ชื่อคน
อะไร
อะไร
คุยกับแม่
คุยกันคนละอย่างแล้ว
อืม
แม่คือกันแต่ก็ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่แกหรอกนะ
แม่มิน
เฮ้ยอะไรนะแก้วอะไรเนี่ย
นึกไม่ออก
เข้าใจไหม
แก้ว
นึกไม่ออกพี่ช่วยแม่นึกหน่อย
แก้วกาแฟแล้วมั้ง
เอาเสียบปลั๊กนะเช็ดนะเช็ดหมีหน่อย
กินกาแฟอยู่แล้ว
คืออะไร
เช็ดหมีเช็ดหมี
โอ้
เอาหมีมาเช็ดหน่อยดิ
แก้วกาแฟไม่ได้หรอก
เสียบไหนล่ะ
ปลั๊กหมี
แก้ว
แก้วมีฝาพอดีแหละใส่ชา
ใส่ชา
รองเท้ามา รองเท้ามา
ได้ใช้อะเนี่ยเปิ้ลปลั๊ก
เอามารู้สิ.